สวัสดีครับผม มื้อนี้จะพาออกทงออกทาครับ ไปเบิ่งว่าเขาจะได้หยังกิน แต่ว่าเนี่ยมีหมกข้อครับกับปลาหมึกกรอด ไปบรรยากาศดีๆครับ บ่แดดปานนี้ ฟ้าครึ้มครับมื้อนี้เย็นดี ก็จะมีแต่ปลาอย่างปลามันปลาเขาเนาะครับช่วงนี้ ไป เถียงหน้า บรรยากาศดี มีคนนอนครับป่นได้เลยอย่างน้ำมันนี่
นี่แบตพร้อมบ่
ไม่มีเบียดเลยนะ <laughs> สาดมาแล้วเป็นมากระได ในการ
ไอ้พวกอุปกรณ์เฮาใส่บ่รถพุ่น
เซ่อหย่างคือมีอุปกรณ์ทำอุปกรณ์ไหมเนี่ยอหย่าง
ก็นี่เปียหมอหลอดที่เพียบเลย
งานรวด
อุปกรณ์นี่เนี่ยนี่
โอ้ยอุปกรณ์ทำบ่มุ่ง
<laughs> ได้เลียพ่อโตบ่วุ
โอ้ยเรียนยังไม่กินกับนี่
อย่างน้อยๆก็สแตนบายแล้วนะหมอคอเฮ็ดแก้วไปกินนี่กันนะ
กินกับของอะไรด้วยน่ะ
แก้วปลาแดกก็พอได้คุยอยู่
ก็เลยบางครั้งก็แดกกันโอ๊ยก้อยป่าเขาว่าท่าน
นี่เจ๋ห้างแดงนี่เจ๋
เดี๋ยวต้นม่วง
ต้นม่วง
ต้นม่วงนี่ ไปเดียวกัน
ก้อยปลาได้กินแน่นอนมื้อนี้ไม่ยอมดอกมันว่าได้กิน
กองทัพจะเดินด้วยทองครับ เฮ็ด แก้วไปกินมะขอกันเพื่อ นั่งทาปลาโดนที่ได้กินมะขอละทา สมน้ำลายแตกจักบาท มึงปลาแดกครับ อยู่นะปลาแดกตอนปลาแดกก็สีด้วย
สบายเลย
เพื่ออยากสี ไป เข้าครัว ปลา ขวดแรก เป็นขวดพร้อมตาหน่อไม้ นั่นสมัยตะกี้ไป พริกข้าวสีบดจำมาเลย โอ้ลายแตก เอายังอีกวะใช่ยังอีกวะ เดี๋ยวอีก ไป พอแล้วครับไปกินก็มาขอ ลงเหรอ ลงมาแล้วครับ ติดห่วยครับอยู่นี่น้ำไหลดี สปากหน้านัวห้อยละลุยเลย1,000 ซีซีโฮโอ้โหตาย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  ปลาเขาเจอแท้ไม่ใช่เบ็ดแท้อะไรนี่ น้ำใสติ่งลิงน้ำท่วมดีขนาด อยู่นี่เป็นห่วยครับไปแล้วผมได้ไปเลยย่างรัดไปแล้ว คือบนนี้ โอ้โหมาโอ้โลกปลาเขาซะนะ โอ้ย
เมาเหรอวะนี่วะ เราก็เลยกินเยอะเมาล่ะ
เอากาเรือบ่
เนี่ย เออ โอ้หอยแหลกคือผ้ามาค่ะแกเนาะ
เอาไปทีมเขียวแล้วเนาะ
ได้เลือดรัดเลือดรัด
ไป
นี่คือบอก
มาเถียงเขาเจ้าแล้วครับ เถียงเขาเจ้าเด้มันเถียงเฮา พริกดกขนาดว่า
มันเจียงเขาดอก
ใช่พี่น้องกันนะครับ จำเถียงเฮาเลยติ สะอ่อนของพริกเด้ เตรียมต้น มองได้กับพริก
ได้บ่ป่าก็ก่อยมื้อนี้ครับผม
ฮะ
ได้ป่าก็ก่อยบ่
บ้านเหียโซ่ท่านเดี๋ยวโอ้นกวะ นกลงอยู่ตัวนี้นกปากข้างหน่อยวะเนี่ย ยางมาท่านหอดใส่อยู่ <laughs> หน้ามุ้ยพ่อยศนะ
จากไอ้ว่าถอยครับถอย
โอ้ยพวกเนี้ยถือเนี่ยไม่อันนี้กินย่างดีไหม ตายซื่อๆย่างมาท่านละหอดใส่อยู่ กลับอีไปนี่ โอ้ย มาจากสีกับผ้ามาเปลี่ยนเนาะคน
ถ้าจะผู้เฒ่าว่าไรผู้เฒ่าไรไปยามมัน
อะไร
ผู้เฒ่ามีเรื่องอะไร
ไอ้เจ้าหัวแล้วเถียนถือมาว่า
เป็นบ้าอยู่ว่าเรื่อง
แต่มาใส่เบ็ดยามเขาเขียวนี่ดีกว่า
เหมาะเนี้ย
เรียบร้อยครับ สงสัยสิบ่ได้บรรยากาศหาปลาเลย น้ำมันบ่มีครับ น้ำยุงเทิงคือไหลอยู่วะน้ำให้หน้าไหม มันไปฮอดผุนติ โอ้ดำเอาตัวนี้ เดี๋ยวดำเอาครับงามแล้วฟัง นี้ก็ดำขึ้นครับเพราะว่าแถวนี้น้ำดีครับแต่ว่าน้ำอยู่ห้องคือบ่มีโอ้ จะใส่เบ็ดกบดีใช่ปะ เบ็ดกบเบ็ดปลาเดี๋ยวเจอครับ เดี๋ยวจะพามาไทยอีก มาเบิ่ง ตอนนี้มาอีกแล้วครับแก่มือสักรอบ มือนี่ฟิลครับน้ำบ่มี โอ้ยน้ำให้น้ามีแต่ว่าน้ำมันนี่บ่มี เบิ่งบักหอยครับโอ้บักหอยหน่วยใหญ่อยู่ตัวนี้ บักหอยจูบครับ อันนี้มือบาดครับ ดังฟื้น โอ้บักหอย อันนี้บักหอยยังปะ หอยเชอรี่ปะวะ นี่น่าจะเป็นหอยเชอรี่ครับ อันนี้ก็บักหอยเชอรี่อ๋อหอยเชอรี่ตัวนี้ บ้านบักหอยจูบหอยเชอรี่ครับ ตะวันจับขึ้นมานี่ หอยเชอรี่คือกัน โอ้บักหอยลายอยู่ตัวนี้ ป่าลายครับได้ยินข่าวว่าแถวนี้ป่าลายเดี๋ยวจะพามา หอยอายุเห็นนกครับ นกลงครับนกลงกินหอย แต่ว่าก็พอมีครับซ้ำได้อยากได้กิน โอ้บักหอย หอยลายตัวนี้ไอ้บอง หอยลายตัวนี้วะ แต่ว่าบนหน่วยไง มันใหญ่อยู่ปะ อึดกล่องเห็นมาเนาะ โอ้หญ้าก็ได้ เนี่ย เรียบร้อยเลย ไปครับหาแนวกินทั้งเที่ยงกัน อูก็มีครับ ลมก็เย็นบัดที่นี่ บักม่วงครับม่วงยั่งจะหมากว่าปะ
ง่วง
ปลาม่วงกับปลายางครับนี่
ร้านนี้หมดดิ
ผมมีหยังกินบ่นี่ อาบอูเลยโอ้มาข้อมีข้ออยู่ อาบอูซะก่อนตอนนี้ ถ่ายไปเลยครับไปเลยไปสำรวจจักได้ยัง ในปู่พระโตบ่บุ เย็นดี เสียอย่างเดียวครับไขมันมืดๆมายุงมันหลายหน่อยเนาะ
แม่นยุ่งเลย
โซลาร์เซลล์มีแบตอยู่นะ
นี่กำลังอยู่บนเร่ง
บ่จัดเลยเติมๆมานะ เพลงก็มีฟังครับ ดังซ้ำนี่บ่นี่ นี่พุ่นแล้วเนาะ แก้ว
ไปเอาหุ้งไป
จับเอาที่นี่
ได้ตุ้ม
ได้ปลากับหน่อไม้ <laughs> นี่ละปลาเฮาปลายังไงปลากระแยงบ่
ใช่ไหม
ปลาแยงใบ
เอาหุ้งไป
ฮะ
เอาหุ้ง
นี่ครับ ป่ามี 2-3 ตัว แนวต้องกินก็คืออยู่หน้าอยู่ทงนี่คือบักฮุงนะครับ ขาดบ่ได้ละ ตำบักฮุงกินเขาก็แล้ว ต้องเดิน อยู่หนองสระนะครับ จะใช้พี่น้องเดียวกันเขาเจ้าของเขาเจ้าเบิดนะครับเอาได้เบิดว่าซั่น น้ำไหม เจาะเอ็ดแจะดีแต่ว่าจะใส่เบ็ดเนาะครับเนาะ หมกหอย หมกหอยซุปหนึ่งนะที่ซุปนี่น่าสินกกินครับเพราะว่านกอยากหลายเนี่ย ขานกกินนกก็บ่ได้ครับผิดกฎหมายอีก หมกหอยเลยสิดับ โอ้หมกพริก ว่าแต่หมกพริกเว้ยมื้ออึดแต่แนวกินครับ ตามหาหมกฮุงก่อนนะอันดับแรกโอ้ จันครับจันก็มี จันหยังคือบลันวะ โอ้โหพริก บ่อึดบ่อยากครับ ก็ต้องซื้อต้องหาโอ้ยหมดแดงก็ได้ โอ้เอาหน่วยนี่ไปรถบ่นี่ โอ้ จันก็มี เอาหน่วยใหญ่ๆแล้วนะครับเนาะ เฮิมพอดีเลยนี่ นี่ พอดีเลย โอ้ยจะเก็บพริกไปเด้ น้ำ เดี๋ยวพาทุกคนมาอีกอยู่แล้วครับใส่เบ็ด แจ๋วเลยแหละ ไปได้ของที่ต้องการแล้ว กลับได้ น้ำไม่ครับไปเล่ไป หลักมาแต่ทางไหนบุ ดังฟืนอยู่แล้วเนาะ
ลากจังไหนอยู่นี่
ฮะ
มีส่วนร่วมกันเบิดล่ะอย่าว่ากู ทุกคนล่ะ
นี่ก็จะเอาต้องการเอาส่วนรวมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวนี้
ตัว อันไหนก็คือร่วมหมดล่ะ
ต้มไปมันจืดกันครับ
ราดเอื้อนแล้ว
มะเขือ คนไทยเอ่ยยัง
มะ มันดีทั้งเนาะกูบอกกับมีดิ
ครอมครอ ผมกับท่านตัดครับท่านเห็นยังเลย
ยอมผมกูก็เหี้ยล่ะ
ข้อหวานดี ผสม
กินบ่ถือกลัก
เมียกับป้ามากกับเฮาอยู่ว่านี่ล่ะ
ไอ้ยังเอาเป็นตัวได้เลยเนี่ย เอากันนะ
บ่กินเอียงพอจำนวน กินเหี้ยคำเดียวจบ ยังน้ำไม่ใส่ดิ
ขี่รถน้ำปลาเนี่ย มึงยา เฮ้ย ในการ
แถม
ไอ แซ่บ
เอินเลิศ
พริกไปตำหงคน ยัง
หลอดด้วยเหรอ
หนุย <laughs> มาเลยครับกินส้มกินส้ม จะคำสองคำก่อนเด้อบ้านนี้
กินหวาน
เรียบร้อยครับแนวกินห่อ
ยังไงโมเมนต์ลีลาซื้อเดี๋ยวเราส้มเด้อให้ออกก่อน
โอ้ย อะไร
นั่นตัดตอนเป็น
เอานี่
บ่รู้กัน
เดือนเนี่ย ไปลงก่อน
อันนี้ตำบักหุ่งเฮิมครับ ว่าคนไทยว่าตำมะละกอกับสุก
คนบ้านเฮาเด้
หุ่งเฮิม
มาคงเฮิม
ก็ให้ดิ
ฮะมะละกอกับสุก
เกือบสุกยัง
จังนั้นเนี่ย อันนี้ก็ลวกปลาหมึกครับ สีเขาเลยนี่
แต่บ้านเฮากันหยังกัน
อะไร
ลูกไปยิงเงือบ่
อันนี้ก็ตึกเอาน้ำมันห่วยบางอย่างนี่ครับ
ตึกยังแหบ่มี
ติดแหพอดี ย่างไปติดแห
ถอนระว่างเรียบร้อย
อะไรปลาหมึกคอนปะ อันนี้ก็สมครับ จัดไป
คือเขาหรอ
รอบปลาหมึกรอบปลาหมึก โอ้ยโอ้ย
ก็ปลาหมึกนะก็ปลาทู
โอ้ยปลาทู นี่
ดูสามบ้าน
เบี้ยวพีชล่ะ
ไม่ละละ แต่ว่ากันบ่มีใครกินกันจะกินผู้เดียวดอก เอื้อพริกสะก่อนดอก มาครับมา
มันเป็นยังไง
นี่ โอ้โห
บ่ให้มาบอกเอาเราบ่ครับ
ผ่านไงผ่าน
ผ่านอย่างเดียวเนาะ
ผ่านออกมาที่
ผ่านอย่างเดียวครับผ่านแล้วรั่ว
ทำไมเข้าไป
บ่หลายหรอกมาเลยครับเด้อ
ชาวบ้านเฮา
พี่น้องแมว พี่น้องแมวแก้วสอง ไปเฮ้ยรับไปไหม มา
เอาเนี่ย
สู้ตายไปกับคุณ
เข้ากันครับ มือครับ
เอาเลือดอย่างนี้ครับเนี่ย มักเลือดเด้
มือพันอย่าง
มีฟืนฟันบ่ฟันฟัน
ของแท้ โอ้บ่เผ็ดไอ้พอดี อยากบอกอยู่หุงเฮิมไหม เลือกได้ถึกใจปะ
เดี๋ยว
อย่างแต่มันไหนดิ จักบักพริกจักอิหยังล่ะบัดนี้ ใส่น้ำกันไปรด
ตามอายุตามอายุ
ก็ดีแล้วใส่เผ็ดน้ำเลย
ปลาทู
ชูรสเยอะ อยู่ลีลาไปยังไงตำหุ่งเขาน่ะ
เรื่องดีด้วยกันบ่แซ่บ เกี่ยวกันบ่เหนียว
เอามือกัดเข้าไปเลย
ยกยก น้ำแข็งมาน้ำแข็งมา
เอาออกน้ำหลังยังก็ได้ ไปละคำให้ ไปแล้วครับ จับไง
มันไปเลยไหครับอยู่เสียมันไปเลยไหกัน อีตัวข่อยเบิ่งรถ
จะหุ่นนะไปฟักไว้กัน เขา